ปีนี้นะครับ SPD ออกไปเล่นสงกรานต์ไม่ได้ เลยจัดสงกรานต์เล่นที่บ้านเลยวู้ เย้เย้เข้ามาแล้ว โอ้ยเย็นเย็น ดัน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  ดันแล้วดันโอ้สนุกมากโอ้ย
โอ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น เฮ้ยมีน้ำเย็น
น้ำเย็น
ไปไปตู้ดิไป
เย็น
ไปตู้ตู้
โอ้ยหนาว
ไปตู้เร็ว
ภารกิจเราคือฝ่าไปฝั่งนู้นให้ได้ตามมาแล้ว
ไปไปไป
ไปเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเป็นตากล้องอย่ายิงกู เฮ้ยหนาว
หนาวหนาว
เรียกใครวะ
อยู่กับมึงอะปลอดภัย โอเคครับ จบแล้วสงกรานต์ SPD เดี๋ยวเจอกันใหม่
เชี่ยคนหนาวเลย